คู่ต่อกรของนวพลถือว่าเป็นเจ้าถิ่นเจ้าบ้านครับในทีมงานของเอ็มยุเด็นปรบมือต้อนรับศักดิ์ชัยน้อยเอ็มยุเด็น โอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญรองผู้บัญชาการตำรวจภาค 8 นะครับพลตำรวจตรีนันทเดชย้อยนวลนะครับ แล้วก็นายจตุพรบุรุษพัฒน์ อธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งเรียนเชิญทั้งสองท่านนะครับขึ้นมอบพวงมาลัยเป็นเกียรติให้กับนักมวยคู่ที่ 9 ครับเรียนเชิญครับ พี่น้องครับปรบมือดังๆให้ทั้งสองท่านครับปรบมือดังๆครับ บันทึกภาพร่วมกันด้วยนะครับเป็นประวัติศาสตร์นะครับ ครั้งหนึ่งเรามาร่วมงานบุญงานกุศลในงาน birthday ของโกเดะทุกบาททุกสตางค์มอบให้กับโรงพยาบาลทุ่งสง ช่วงนี้พบกับสมจิตจงจอหอครับยกมือยืนสวัสดีหน่อยน้องรักยืน มาครับตัวจริงเสียงจริงสวัสดีครับ ต้อนรับสมจิตด้วยนะครับแล้วก็มิสเตอร์ป๋องครับเชิญครับ
สวัสดีครับแฟนมวยครับ ฟังแบบมีสาระกันมาหลายคู่แล้วนะครับ
ครับ
เอาแบบมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างจากพวกเรานะครับ
มา
ก่อนที่วันเสาร์ที่ 30 นะครับก็จะมีไทยไฟท์ที่นครศรีธรรมราชอีกครั้งหนึ่งด้วยอ่ะ
ครับ ครับ
สมจิตจงจอหอครับว่าไปครับคู่นี้ประวัติเป็นยังไงบ้าง
ครับสวัสดีครับผมร้อยเอกสมจิตจงจอหอนะครับวันนี้ ต้องขอต้อนรับ ทุกท่านนะครับ เข้าสู่ในศึกวันพลันชัยจริงๆครับ สุดยอดของคนดูแล้วก็สุดยอดมวยจริงๆวันนี้ครับมาดูประวัติทางด้านมุมแดงนะครับ นวพลลูกพระอาทิตย์นี่เคยชกกันมาแล้ว3ครั้งด้วยกัน นะครับ แพ้คะแนน2ครั้งแล้วก็ชนะน็อกยก4 1ครั้ง ผลล่าสุดนะฮะ2ไฟหลังนี้ชนะน็อกยก4ยุทธการเพชรปตอที่จังหวัดอุทัยธานี และแพ้น็อกยก5 10 แสนต่อเอี่ยวเจริญทองภูเก็ต ที่มหาสารคามนะครับ ชกในพิกัด129 ปอนด์
เป็นนักชกจากจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ อีกหนึ่งนักชกจากจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเมื่อสักครู่นี่ โชคดีครับกาฬสินธุ์เหมือนกันนะครับ
ฮะ
ได้รับการชูมือไป นวพลลูกพระคริสต์หรือว่านวพลพอเพื่อนร่วมสร้างหรือว่านวพลสิทธิ์ผู้พันตูนะครับคนเดียวกันครับ อายุ 28 ปีไปแล้วนะครับส่วนคู่ชกของเขานะครับศักดิ์ชัยน้อยเอ็มยุเด่น นักชกวัย 24 ปีครับ ลูกหลานจากอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช ฟอร์มหลังก็มีชนะน็อกยก 3 เหนือธรณี 3 ชัยวิเศษสุขนะครับที่ช่องเจ็ดสีครับ และก็ เสมอกับหยกพรัญชัยนะครับที่สนามมวยบางลาหาดป่าตองจังหวัดภูเก็ตในไฟล่าสุดที่ผ่านมา
ครับ อย่างที่ผมได้เอ่ยมาครับตั้งแต่ ช่วงบ่ายๆแล้วครับมิตรรักแฟนมวยมากันอย่างมากมาย
ขออนุญาตแป๊บเดียวครับน้องปองกับน้องสมจิตที่รักทั้งสู้นะครับนักมวยที่ชกเรียบร้อยแล้วนะครับไปรับค่าตัวที่ห้องจำหน่ายตั๋วได้เลยนะครับ นักมวยที่ชกเรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับไปรับค่าตัวที่ห้องจำหน่ายตั๋วได้เลยครับ
เรามาพูดถึงตั้งแต่แฟนหมัดแฟนมวยมาจับจองหาที่นั่งตั้งแต่ช่วงบ่ายโมงครับตั๋ว300กับ200
ครับผม
บาททั้งหมดทั้งมวลได้ร่วมทำบุญกับโรงพยาบาลทุ่งสงด้วย
ใช่ครับแล้วก็จะมีนำเงินบางส่วนนะครับมอบให้กับเป็นทุนการศึกษานะครับให้กับน้องๆนะครับของโรงเรียนภายในเขตอำเภอทุ่งสงด้วยนะครับวันนี้ยอดเก็บได้เท่าไหร่
3,290,000 บาทครับ
ปรบมือให้ตัวเองหน่อยครับ 3,290,000 บาทนะครับนี่คือ น้ำใจจากพี่น้องแฟนมวยเพราะว่าเก็บค่าดูนี้300กับ200เท่านั้นเองนะ
ถูกต้องครับเป็นการเก็บตั๋วที่ถูกที่สุดครับสรุปแล้ว คู่ละไม่เกิน30 บาท ท่านเข้าชมในวันนี้แล้วก็ต้องชื่นชมหัวจิตหัวใจของแฟนหมัดแฟนมวยครับดูด้านซ้ายมือสิครับผมยืนแล้วต้องถือต้องพิงไว้ฮะเดี๋ยวร่วงมาข้างล่าง
ครับ
ปีหน้าถ้าแฟนหมัดแฟนมวยเยอะแยะนะฮะเดี๋ยวเราจะขยายไปอีกครับเราจะขยายจนถึงสภ.ทุ่งสงนะฮะไปยืนดูกันชั้น2ชั้น3ได้เลย
นี่ ครับ ครับ
ครับส่วนด้านซ้ายมืออัศจรรย์นี้ก็จะอยู่บนสังคานู่นเลยฮะ แหมชื่นใจจริงๆวันนี้ทุกคนร่วมบุญกันนะ
ครับผม นี่ก็คือ3คู่สุดท้ายนะครับแฟนมวยครับ3คู่สุดท้าย ย้ำนะครับมวยคู่นี้ชกกันมาแล้ว3ครั้งนะครับ นวพลชนะน็อก1ครั้งที่ช่องเจ็ดสี และอีก2ครั้ง นะครับนวพลแพ้คะแนนที่ต่างจังหวัดทั้ง2ครั้ง แล้ววันนี้มาชกที่ทุ่งสงครับ
หนึ่งในนั้นก็ที่นครศรีธรรมราชนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ที่นี่ครับ วันนี้เป็นการกลับมาอีกครั้งหนึ่งของนวพลครับที่ทุ่งสงนครศรีธรรมราชนั่นแหละครับ นี่อดีตแชมป์รุ่น 130 ปอนด์ลุมพินีกับกางเกงสีแดงเมื่อสักครู่เสียแขกถอดมงคลเองเลยนะครับ นับถือศาสนาคริสต์นะครับ นี่เจ้าของสวนยางพารา เจ้าของสวนยูคา ฟาร์มวัว แล้วก็ไร่มันนั่นคือธุรกิจของเขาครับ
แล้วก็โดนนางงามเชียงรายโกงเงินไปด้วยนะครับ
ครับต้องชื่นชมครับชกมวยแล้วเก็บ
ชื่นชมนางงามเชียงรายเหรอครับหรือยังไงฮะ
ชื่นชมพูดถึงเรื่องเก็บเงินเก็บทอง
อ๋อครับ
นะทำไร่ทำนาเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของนักมวยครับ
คือนักมวยเนี่ยนะครับอายุราชการของนักมวยไม่ต้องรอ60ปีแล้วก็เกษียณแล้วเลิกชกนะครับ ประมาณ30ต้นๆก็เลิกชกแล้วเพราะฉะนั้นในช่วงที่สามารถที่จะเก็บเงินเก็บทองได้ก็ต้องเก็บไว้
ครับ ถูกต้องครับ
นะครับเพราะว่าเราใช้หยดเหงื่อหยาดเลือดของเราเนี่ยมาสู้นะครับเพื่อให้ได้เงินมานะครับ
แต่มาดูมวยคู่นี้ครับซ้ายกับขวา
ซ้ายของนวพลครับ ขวาของศักดิ์ชัยน้อย ทีมงาน
วันนี้ นะครับนอกจากจะมีแฟนหมัดแฟนมวยมาชมมากมายและจะมียอดมวยหลายๆคนซึ่งอยู่ณตรงนี้ด้วยนะครับต้องขอขอบพระคุณครับเจริญทองเกียรติบ้านช่อง
ใช่ครับ
ซึ่งเป็นยอดมวยของจังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วก็คนทุ่งสงด้วย
เรียกว่าสร้างชื่อเสียงให้กับพี่น้องชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชคือสมัยเด็กๆผมอยู่ต่างจังหวัดนี่ก็มีโอกาสได้ดูเขาชก
ครับ
เจริญทองนำพลนะครับ
ครับ
นำขบวนก็มานะวันนี้
วันนี้พูดถึงนำพลนำขบวนก็มาแต่นำพลไม่ได้มานะ
นำขบวนก็มา จะไปหาเขาไหมล่ะครับ
ไม่ไปฮะคิดถึงแต่ไม่ไปฮะยังไม่ว่างฮะ
อ๋อครับผม
ก็จะมีสกัดพรทวีก็จะมาด้วย
ครับ
แล้ววันที่30นี้ถ้าจะมีคนหนึ่งที่ชกในรายการไทยไฟท์ด้วย
ใครฮะ
คุณจิมมี่ฮะ
จิมมี่ชวลานะครับแหมผู้ใหญ่ใจดีนะครับจะชกกับสมจิตจงจอหอ
ครับ อันนี้อุบไว้ก่อน
นะครับ เชื่อว่า รถพยาบาล2คันคงไม่พอนะครับ
เจ็บไปเยอะโอ้โห
ต้องเตรียมไว้เลยครับ
แข้งขวาสวยครับ ของศักดิ์ชัยน้อยนี่ ขวายาวๆสวยครับ
ต้นๆก็ประมาณนี้แหละครับ
ซ้ายขวา
ยกแรกมานี่จะตุ๊บตับตุ๊บตับเอามันเข้าว่าก็ไม่ใช่นะครับเพราะว่าต้องดูชั้นเชิงดูทิศทางลมก่อนครับนักมวยหมดยกที่1ครับพักโฆษณาครับคุณสมจิต
ครับ
ก็ต้อนรับทางด้านของท่านพลตำรวจโทสาครทองมุนีด้วยนะครับ
ครับ
ท่านอดีตผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 แล้วก็อดีตผู้บัญชาการ ท่องเที่ยวนะครับ
ครับวันนี้เราจะเห็นภาพบรรยากาศที่เป็นประวัติศาสตร์จริงๆครับผู้หลักผู้ใหญ่
ท่านอยู่ตรงไหนไม่ทราบครับท่านครับท่านเนี่ยปรบมือให้ท่านหน่อยครับ
ครับ
นี่ครับ ก็เรียกว่าไปแอบซุ่มอยู่ตรงนู้นเองนะครับ
ครับ ดูใกล้ๆเวทีฝั่งนู้นนะ
เป็นนายตำรวจรักมวยมากๆนะครับท่าน
ครับชาวต่างชมชาติก็มากันเยอะเลยทีเดียวนะครับ ก็มาร่วมชมมวยในครั้งนี้ ก็ผู้หลักผู้ใหญ่ของจังหวัดก็มากันมากมายนะครับ
ครับ
ต้องขอบพระคุณจริงๆครับ กิจกรรมอย่างนี้ผมว่าเป็นกิจกรรมที่ งานระดับจังหวัดจริงๆ
นี่สาระคุณก็ได้นะเนี่ยคุณสมจิต
ครับก็พอมีสาระบ้างครับ
อ๋อครับ
มวยมันมวยสนุกก็ต้องวันนี้ครับเพราะว่ามีอีก3คู่นะฮะที่
นี่ครับผู้หลักผู้ใหญ่โปรโมเตอร์ชุนเกียรติเพชรนะครับ
ครับ
และลูกหลานอยู่นะครับ
ฮะ เชื่อไหมครับว่าวันนี้ต้องยอมรับว่าวงการมวยนี่มาที่นี่กันเยอะมากมีช่อง3ช่อง5ช่อง7และช่องทีสปอร์ตมากันมากมาย
ครับ ครับ
โดยเฉพาะผู้บรรยายครับโอ้ขนมา2เข่งฮะ
โอ้โห คือ
อยู่ด้านหลังฮะ
มีผู้บรรยายนี่มาต่อคิวภาคปีหน้าด้วยนะครับ
โอ้ยสลับกันมาครับผมนี่นั่งรอจนไข่เหนียวหมดแล้วครับ
ครับโอ้โหเยอะจริงๆครับคนละคู่สองคู่ครับพอหอมปะ
เพื่อสร้างความสนุกความบันเทิงให้กับทุกท่านครับ
ครับผมยกที่2ครับ เชื่อว่ายกนี้จะทวีความเข้มข้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นครับ นวพลครับสายตรงครับพยายามจะต่อยผ่าการอดศอกซ้ายครับน้ำกระจายครับ
ความเข้มข้นเริ่มต้นนะครับยกที่2ครับ
ชอบแรกชอบปะทะอยู่แล้วนะครับ แหมเป็นเด็กคิดบวกครับห่างกันกับศักดิ์ชัยน้อยนี่4 ปีนะครับ24 กับ 28
คู่นี้ซ้ายกับขวาใครออกก็ได้เปรียบแล้วครับดูจังหวะใครจะออกแม่นกว่า
แหม พื้นเวทีอาจจะลื่นหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นพื้นผ้าใบใหม่
ครับ
นะ
เราเดินทางมาถึงคู่ที่9แล้วด้วย ผ้าใบใหม่โยนน้ำเสร็จมันจะลื่นๆหน่อยนะ
ครับ รูปร่างโครงสร้างโอ้โหบวกซ้ายครับ เสียงดังแต๊บเลยนะครับถ้าเกิดตุ๊บนี่ล่วงไปแล้วครับ
ครับซ้ายยาว
แข้งขวาของศักดิ์ชัยน้อยครับ
ยืนมวยกันใกล้ๆทั้งคู่
ไม่มีจังหวะ ออกนี่ไม่ออกนะครับออกแล้วต้องโดนครับ
ทั้งคู่ยืนมวยใกล้ๆเหมือนแบบกระบี่อยู่ที่ใจ แต่ผมว่ากระบี่ไม่ได้อยู่ที่ใจนะ
อยู่ที่ไหนฮะ
แต่จะอยู่ไม่ไกลจากพังงา
โอ้โห เฉียบ พยายามสืบเท้าเข้าหาครับนวพล ศักดิ์ชัยน้อยง้างขวารอครับแหม่หมัดซ้ายนี่หลุดไปเยอะครับ แข้งขวาของศักดิ์ชัยน้อยครับ ซ้ายตัดล่างมาขวาสูงเลยครับอุ้ยแม่ส้นเท้าโดนขมับครับ
โอ้โห โอ้ลูกนี้เตะ ผ่านยอดหน้าไปเลยครับ ข้ามหัวไปเลย
โอ้เตะโดนกระจับ ไม่เจตนาครับ
นักมวยรุ่นนี้เวท129นี่ออกอาวุธทีนี่หนักหน่วงครับ
มีความหนักครับมวยวันนี้นี่ไม่มีน็อกเลยนะมีไหม
ครับไม่มีฮะ
ยังไม่มีนะ
ไม่มีทุกคู่จริงๆในหัวโกเดก็มีรางวัลติดปลายนวมเกือบทุกคู่เช่นเดียวกัน เพราะมวยต่อยสนุกมวยต่อดูเดือด
ขยับนะครับซ้ายตรงครับ เล่นเป้าใหญ่ครับขวาปลายปลายเท้าครับ ทีบขวาครับนวพล แม่ทีมเชียร์ของเอ็มยุทธเด่นก็บอกว่ามือครับ มือนี้ต้องกาดต้องไม่ตกนะครับต้องสวมหมวกกันอุ้ยฮุกซ้ายแล้วเตะขวาสวยครับศักดิ์ชัยน้อย
มวยทั้งคู่ทรงมวยคล้ายๆกันครับออกอาวุธเหมือนกัน
โอ
โอ้ย ต่อยซ้ายจะฮุกซ้าย้
โอ ไม่น่าพูดเลยแม
โอ้โห่ สับ bye bye ครับลูกนี้
ยังไม่มีน็อกไม่น่าพูดเลยครับ
นวพลจะต่อยซ้าย
โอ้ยเป้า
ศักดิ์ชัยน้อยศอกหรือเปล่าศอกซ้ายฮะ
มา โอ้ โอ้โห
ศอกสั้นกับหมัดฮะ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวมีภาพช้าให้ได้ชมนะครับโอ้โหเลือดนี่เลือดสาดเลยนะครับ
โอ้รอจังหวะที่จะ ให้นวพลนี่ต่อยซ้ายครับแล้วศอกซ้ายดักสวยงามครับดูภาพช้านะครับ
ดูฮะเนี่ยครับถีบขวามาก่อนครับเนี่ยครับ
หมัดซ้าย
พอบวกปุ๊บนี่ไม่ใครก็ใครแหละครับ
หมัดซ้ายปัง
โอ้ศอกซ้ายครับแม่ศอกซ้ายสะบัดเร็วมากครับ ศักดิ์ชัยน้อยเอ็มยุเด่นครับ
ยกมือขึ้นบ๊ายบายครับ
เนี่ยครับ ไม่ได้บอกใบ้นะคือนวพลกับทางด้านของศักดิ์ชัยน้อยเนี่ยเขาต่อยมา3
ครับ
ครั้ง
ฮะ
1 ครั้งที่นวพลชนะก็คือที่กรุงเทพ
ถูกต้องฮะ
ที่เหลือ2 ครั้ง
เป็นไง
แพ้ต่างจังหวัด
ครับ
แล้วครั้งนี้เรามาต่อยที่ทุ่งสง
ต่างจังหวัดเช่นเดียวกัน
ผมบอกตั้งแต่ตอนต้นแล้ว
อาจจะมีรีแมตช์อีกสักครั้งไหม ในกรุงเทพแหม่ตรงนี้ถือว่าโดนศอกหนักมากนะ
เนี่ยครับจังหวะครับเนี่ยครับจังหวะชีวิตโอ้โห
ครับ ผมละตกใจกูกรรมการโดนศอกเหมือนกันเมื่อกี้
โอ้โห โอ้เลือดครับโอ้มัน